ถ้าชายเร่ร่อนที่ไม่มีใครแล คือคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกจริงๆ แล้วทำไม เขาถึงเลือกซินเดรลล่าตั้งแต่วันที่เธอถูกทิ้ง และซ่อนตัวอยู่ในเงามืดนานแสนนาน คืนที่ซินเดรลล่ารู้ความจริง เธอถึงกับตัวสั่น เพราะเขารู้จักรองเท้าแก้ว รู้จักชื่อเธอ และรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตของเธอ มากกว่าที่เธอรู้เอง สิ่งที่เขากำลังจะเปิดเผยต่อไป คือความจริงที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล และคุณต้องฟังให้จบ เพราะตอนจบนี้ คาดไม่ถึงยิ่งกว่าทุกอย่างที่คุณเคยได้ยินมาก่อน แสงเย็นยามสนธยาปลิวลอดผ่านรอยแตกของกำแพงไม้เก่า กลิ่นชื้นจากดินเปียวยังคงติดอยู่ในลมหายใจของซินเดอเรลล่า เธอก้าวตามชายขอทานไปอย่างลังเล เสียงฝีเท้าของเธอดังก้องในซอยแคบและยาว เงาของทั้งคู่ทอดทับกันเหมือนเส้นสายลึกลับที่ไม่มีวันคลี่ออก หัวใจของเธอเต้นแรงจนรับรู้ได้ถึงความอุ่นที่หน้าอก ลมเย็นพัดผ่านต้นไผ่จนเกิดเสียงเสียดสีกันราวกับกระซิบคำเตือน เธอหยุดเดินชั่วครู่ ปลายนิ้วรู้สึกถึงความกลัวไหลผ่านเหมือนน้ำแข็ง แต่ชายขอทานกลับเหลือบตายิ้มให้เธอ รอยยิ้มที่ดูเหมือนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ รวมถึงสิ่งที่เธอกำลังจะพบเจอ เขาเดินนำเข้าไปในกระท่อมมืดสนิทที่ตั้งอยู่ท้ายซอย ประตูไม้เปิดออกช้าๆ เสียงบานพับเก่าครวญครางเหมือนเสียงคนกำลังกัดฟัน ภายในมืดสนิทจนซินเดอเรลล่าต้องยกมือแตะผนังเพื่อทรงตัว กลิ่นเครื่องหอมลึกลับลอยออกมาเจือปนกับกลิ่นฝุ่น ราวกับมีคนเตรียมสถานที่แห่งนี้ไว้รอเธอเพียงคนเดียว เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่พื้น พื้นไม้สั่นไหวเบาๆเหมือนมีแรงจากด้านล่างดันขึ้นมา เสียงของชายขอทานดังขึ้นในความมืด เสียงทุ้มที่นุ่มแต่แฝงความลึกจนทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว เขาบอกให้เธอไม่ต้องกลัว แต่ยิ่งเขาพูดความกลัวกลับยิ่งแน่นลึกในอกของเธอ แสงแผ่วบางจากตะเกียงดวงเล็กค่อยๆถูกจุดขึ้น ความมืดค่อยๆถูกผลักออกทีละน้อย และภาพตรงหน้าทำให้ซินเดอเรลล่าไล่นืนนิ่งราวกับถูกตรึง พื้นกระท่อมทำจากกระจกใสทั้งแผ่น ด้านล่างคือห้องโถงใหญ่ที่เรืองแสงสีทอง ขนาดมหึมาจนดูเหมือนพระราชวังที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ชายขอทานมองเธอด้วยแววตาแปลกประหลาด แววตาที่เธอไม่เคยเห็นตอนเขายืนในสภาพสกปรกบนถนน ราวกับเขาไม่ใช่คนเดียวกับที่เธอเจอเมื่อเช้านี้ มือของเขาค่อยๆลูบผ้าคลุมไหล่เก่าของตัวเอง ฝุ่นที่เกาะเต็มค่อยๆหลุดออก เผยให้เห็นผ้าผืนใหม่ทอ ด้วยเส้นไหมสีดำสนิท ซินเดอเรลล่ารู้สึกถึงเสียงหัวใจของตัวเองที่ดังก้องในหู ชายขอทานก้าวเข้าหาเธอช้าๆ สายตาของเขาไม่หลบไม่กระพริบ เหมือนกำลังรอให้เธอเข้าใจบางอย่างที่เธอยังไม่พร้อมจะรับรู้ และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้พื้นกระจก เสียงเหมือนเกียร์ขนาดใหญ่กำลังหมุนอย่างช้าและหนัก กระจกใต้เท้าของเธอสั่นแรงขึ้น สั่นจนเธอต้องคว้าแขนของเขาไว้โดยไม่รู้ตัว เขายิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ทำให้เธอไม่แน่ใจว่าเธอควรรู้สึกปลอดภัย หรือควรหนีออกไปทันที ประตูด้านหลังปิดลงเองอย่างแรง เสียงกระแทกดังก้องไปทั่วกระท่อม ลมเย็นพุ่งขึ้นมาจากพื้นด้านล่าง พัดผมของเธอจนปลิวไปด้านหลัง และชายขอทานพูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้ซินเดอเรลล่าชะงักจนขาแทบหมดแรง เขาบอกว่าเธอควรเตรียมใจให้พร้อม เสียงของเขานุ่มแต่ลึกจนเหมือนสะท้อนมาจากใต้พื้น ซินเดอเรลล่ากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก อากาศในกระท่อมเหมือนหนักขึ้นทุกวินาที เธอได้กลิ่นโลหะแผ่วๆลอยขึ้นมาจากด้านล่าง กลิ่นที่ไม่คุ้นเคยและไม่อาจบอกได้ว่ามาจากอะไร ชายขอทานยกตะเกียงขึ้นสูง แสงไฟกระทบผนังด้านหลังจนเกิดลวดลายประหลาด เป็นลายวงกลมซ้อนกันหลายชั้นเหมือนตราประทับของอาณาจักรที่สูญหาย เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ในสถานที่ที่ไม่ได้สร้างเพื่อมนุษย์ทั่วไป เขาหันกลับมามองเธอ ดวงตาที่เคยดูอ่อนโยนกลับเป็นประกายแข็งเย็น ราวกับคนที่ผ่านอะไรมามากกว่าที่จะเล่าออกมาได้ เขาเอื้อมมือมาหยิบสร้อยเส้นหนึ่งจากในเสื้อคลุมไหมสีดำ สร้อยนั้นเรืองแสงสีทองอ่อนๆ เหมือนมีชีวิตในตัวเอง ซินเดอเรลล่าถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว แต่พื้นกระจกสั่นไหวจนเธอต้องหยุด เธอหายใจเร็วและสั้น เหมือนร่างกายรับรู้ว่ากำลังจะเผชิญบางสิ่งที่ไม่อาจถอยได้อีกแล้ว ชายขอทานยื่นสร้อยให้เธอ เขาบอกว่ามันเป็นของที่รอเธอมานาน เธอส่ายหน้าเบาๆ ความสับสนความกลัวและความไม่เชื่อสุมกันจนพูดไม่ออก เขายิ้มบางๆราวกับเข้าใจทุกความคิดของเธอ เขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขาชัดเจน กลิ่นอุ่นจากเสื้อคลุมของเขาผสมกับกลิ่นเครื่องหอมลึกลับในห้อง ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาพูดช้าๆชัดเจนในทุกถ้อยคำ เขาบอกว่าคืนที่เธอถูกทิ้งไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาบอกว่าเขารอคอยวันที่เธอจะหลุดออกจากวังที่เต็มไปด้วยความหลอกลวง รอคอยวันที่เส้นทางของเธอจะถูกดึงมายังสถานที่แห่งนี้ เธอเผลอถามออกไปด้วยเสียงสั่น ถามว่าเขาเป็นใครกันแน่ ชายขอทานหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ทั้งอบอุ่นและน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงชายเร่ร่อนธรรมดา ไม่ใช่คนที่เธอเห็นยืนขอเศษเงินอยู่ริมถนน เขาค่อยๆดึงผ้าคลุมออก ผ้าที่เปื้อนฝุ่นและขาดเป็นรูหลุดลงสู่พื้นอย่างไร้น้ำหนัก เผยให้เห็นเสื้อคลุมยาวทอด้วยไหมสีดำสนิททั้งตัว ลวดลายสีเงินประดับบนเสื้อคลุมเปล่งประกายเหมือนแสงดาว ซินเดอเรลล่าปากแต่พูดไม่ออก เขาเอียงหน้าเล็กน้อย ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองสว่างขึ้นมาในเงาไฟ เหมือนประกายจากทองคำแท้ที่หลอมจนกลายเป็นแสง พื้นกระจกใต้เท้าสั่นแรงขึ้นกว่าเดิม เสียงเกียร์ด้านล่างหมุนเร็วขึ้น ดังจนร่างกายทั้งห้องสถานตามจังหวะ ซินเดอเรลล่าเกาะแขนเขาแน่นโดยไม่คิด เขามองเธอด้วยสายตาที่นิ่งลึกจนเหมือนมองทะลุหัวใจของเธอ แล้วเขาก็ก้มลงกระซิบที่ข้างหูของเธอ คำพูดที่ทำให้สติของเธอแทบหลุดลอย คำพูดที่เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับโลกทั้งใบของเธอไปทันที และก่อนที่เธอจะได้ถามอะไรออกมา พื้นกระจกก็แยกออกเป็นสองส่วนอย่างกระทันหัน แสงสีทองพุ่งขึ้นมารุนแรงจนเธอต้องยกมือขึ้นบังหน้า แรงลมจากด้านล่างพัดร่างของเธอให้เอนจนหวิดล้ม ชายขอทานจับเธอไว้แน่นด้วยมือเดียว น้ำเสียงของเขาสงบเกินไปสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าเวลาของเธอมาถึงแล้ว เขาบอกว่าสิ่งที่เธอเห็นด้านล่างคือโลกที่เธอต้องอยู่ต่อจากนี้ เธอพยายามมองผ่านแสงจ้าที่พุ่งขึ้นมา พยายามเพ่งสายตาให้ชัด และในที่สุด ภาพด้านล่างก็เริ่มปรากฏ ภาพที่ทำให้ร่างของเธอแข็งทื่อราวกับหิน ภาพที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เพราะสิ่งที่อยู่ด้านล่าง ไม่ใช่เพียงความมั่งคั่งธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ใต้กระท่อมเก่าแบบนี้เลยแม้แต่น้อย สิ่งที่อยู่ด้านล่างไม่ใช่กองทองคำ ไม่ใช่เพชรพลอยที่ส่องประกายจากแสงไฟ แต่เป็นเมืองทั้งเมือง เมืองใต้ดินที่กว้างใหญ่จนสุดสายตา แสงสีทองที่สว่างจ้าเมื่อครู่ค่อยๆลดลง เผยให้เห็นอาคารสูงรูปทรงประหลาดที่ปล่อยแสงจากผิวโลหะทั้งหลัง บางอาคารมีรูปทรงคล้ายปราสาท บางอาคารมีหน้าตาเหมือนหอคอยโบราณ แต่ทุกหลังล้วนสร้างจากวัสดุที่เธอไม่เคยเห็น เธอมองการเคลื่อนไหวของแสงจากด้านล่าง แสงที่วิ่งผ่านอาคารต่างๆราวกับเลือดที่ไหลตามเส้นเลือดของร่างกาย เหมือนเมืองทั้งเมืองมีชีวิตและกำลังเต้นอยู่ ซินเดอเรลล่าจับแขนชายขอทานแน่นขึ้นอีก ฝ่ามือของเธอชื้นจนเหงื่อไหลตามนิ้ว เขาก้มมองมือของเธอแล้วหัวเราะเบาๆ หัวเราะที่ฟังดูเหมือนคนกำลังเห็นสิ่งที่รอคอยมานานกำลังเริ่มขึ้น เขาบอกว่าเมืองแห่งนี้ถูกสร้างด้วยมือของบรรพบุรุษของเขา เขาบอกว่าไม่มีอาณาจักรใดบนผิวดินที่มั่งคั่งเท่านี้อีกแล้ว และเขาบอกว่าเมืองนี้เป็นของเธอด้วยเช่นกัน ซินเดอเรลล่าหายใจติดขัด คำว่าของเธอทำให้หัวใจของเธอสั่นแรงจนแทบเจ็บ เธอส่ายหน้าเล็กน้อย พยายามบอกตัวเองว่านี่อาจเป็นภาพลวงตา หรือเป็นความฝันที่ซับซ้อนเกินความจริง แต่แรงลมจากด้านล่างที่ปะทะใบหน้าเธออย่างร้อนอุ่น เสียงของเมืองที่ดังก้องเหมือนเสียงเครื่องจักรยักษ์ และกลิ่นหอมแปลกๆที่ลอยขึ้นมา ทุกอย่างจริงเกินไปจนไม่อาจปฏิเสธได้ ชายขอทานค่อยๆยื่นมือไปแตะหลังมือของเธอ สัมผัสอุ่นแผ่วจนทำให้เธอสะดุ้ง เขาบอกว่าเขาเฝ้ารอวันที่เธอจะได้ยืนตรงนี้ตั้งแต่ก่อนที่เธอเกิด ซินเดอเรลล่าชะงักทันที เธอเงยหน้ามองเขา แสงจากเมืองใต้ดินสะท้อนในดวงตาทองของเขาจนเหมือนดวงดาวกำลังลุกวาบ เขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอได้ยินจังหวะหายใจของเขาอย่างชัดเจน เขาบอกว่าบนผิวดินไม่มีใครรู้จักตัวตนของเขา ไม่มีใครรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงชายที่นั่งข้างถนนเพื่อขอเศษเงิน เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตในเงามืดเพื่อมองหาหญิงคนหนึ่ง หญิงที่ถูกกำหนดไว้ในชะตาของเขา หญิงที่สามารถเปิดประตูของเมืองใต้ดินได้ หญิงที่เป็นกุญแจสำคัญของอาณาจักรนี้ และเขาบอกว่าหญิงคนนั้นคือเธอ ซินเดอเรลล่าถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่พื้นใต้เท้าแยกออกจนไม่มีพื้นที่ให้ถอยอีกต่อไป เธอยืนอยู่บนขอบของช่องว่างที่เปิดกว้าง ลมอุ่นจากเมืองใต้ดินพัดขึ้นมาแรงกว่าเดิม แรงจนผ้าคลุมของเธอปลิวไปด้านหลังเหมือนปีกที่กำลังกระพือ เธอพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงของเธอถูกกลืนหายไปกับเสียงเครื่องจักรด้านล่าง ชายขอทานยกมือขึ้นช้าๆ เขาเปิดฝ่ามือให้เธอเห็น และสิ่งที่อยู่บนมือของเขาทำให้เธอต้องกลั้นหายใจ มันคือแหวนสีทองที่ลักษณะไม่เหมือนทองบนโลกใบนี้ วงแหวนสว่างขึ้นเองราวกับมีเปลวไฟซ่อนอยู่ข้างใน แสงจากมันสะท้อนเข้าตาเธอจนเห็นภาพในหัวไหลลวนเป็นชั่วขณะ เธอเห็นภาพเมืองนี้ถูกสร้างขึ้น เห็นคนจำนวนมากเดินในเงามืด เห็นพิธีกรรมบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ และเห็นภาพของเธอเอง ยืนอยู่ในห้องโถงกว้าง พร้อมแสงสีทองจากเพดานที่ส่องลงมาบนเธอเพียงคนเดียว เธอสะดุ้งสุดตัว ภาพนั้นแรงมากจนทำให้ขาเธอสั่น ชายขอทานยื่นแหวนมาใกล้ขึ้น เขาบอกว่าเวลาของเธอเหลือน้อยเต็มที เขาบอกว่าถ้าเธอไม่ใส่แหวนนี้ เมืองใต้ดินจะไม่ยอมรับเธอ และถ้าเมืองไม่ยอมรับเธอ เธออาจไม่มีโอกาสกลับขึ้นไปบนผิวดินอีกเลย หัวใจของซินเดอเรลล่าเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เธอมองแสงสีทองที่สะท้อนในวงแหวน มองดวงตาทองของเขาที่ไม่กระพริบแม้แต่ครั้งเดียว มองเมืองด้านล่างที่กำลังรอเธออยู่เหมือนสัตว์ยักษ์ย้ายที่กำลังหายใจช้าๆ และในขณะที่มือของเธอสั่นจนแทบขยับไม่ได้ ชายขอทานก็กระซิบประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้ร่างของเธอเย็นวาบตั้งแต่ท้ายทอยจนถึงปลายขา ประโยคที่ทำให้เธอแทบลืมหายใจ เขากระซิบว่าเธอเกิดมาเพื่อเมืองนี้ คำพูดนั้นคมเหมือนเข็มที่แทงลึกลงกลางใจ ซินเดอเรลล่าชะงักจนร่างแข็งทื่อ เสียงเครื่องจักรจากเมืองใต้ดินดังขึ้นพร้อมกันหลายจุด ดังก้องเหมือนมีหัวใจยักย้ายหลายดวงกำลังเต้นประสานกัน เธอเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างแทรกขึ้นมา เสียงคล้ายเสียงลมหายใจของผู้คนจำนวนมาก แต่เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงหายใจของมนุษย์ มันยาวและลึกเกินไป เหมือนเสียงที่ลอดออกมาจากปากของสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์ ซินเดอเรลล่าถอยหลังอีกครั้งโดยสัญชาตญาณ แต่ขอบกระจกแยกออกจนไม่มีที่ให้ยืนเพิ่ม เธอยืนอยู่บนแผ่นกระจกที่เหลือเพียงฝ่ามือ ลมจากด้านล่างพัดแรงจนเธอแทบล้ม ผิวหนังของเธอรู้สึกถึงไอร้อนที่สลับกับไอเย็น เหมือนมีบางอย่างข้างล่างกำลังสูดลมหายใจขึ้นมา ชายขอทานเอื้อมมือมาจับหลังคอเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอุ่นจนผิดปกติ เหมือนมีพลังบางอย่างไหลออกมาจากปลายนิ้วของเขา เธอพยายามสะบัดหนี แต่แรงในแขนกลับอ่อนจนเหมือนถูกสูบออกไปทีละน้อย เขาบอกว่าเสียงที่เธอได้ยินคือเสียงของผู้เฝ้ามอง ผู้เฝ้ามองเมืองใต้ดินมาตลอดหลายร้อยปี ผู้เฝ้ามองชะตาของเธอมาตั้งแต่เธอเกิด ซินเดอเรลล่ากัดฟันจนปากสั่น เธอถามว่าเขาต้องการอะไรจากเธอกันแน่ ชายขอทานมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยนจนน่ากลัว อ่อนโยนเกินกว่าช่วงเวลาแบบนี้ควรจะเป็น เขาไม่ได้ตอบทันที แต่กลับหันหน้าไปมองเมืองด้านล่าง แสงสีทองที่สะท้อนบนใบหน้าของเขาทำให้รอยยิ้มของเขาดูลึกลับจนจับไม่ได้ เขาบอกว่าการแต่งงานที่เธอยอมรับไม่ใช่เพียงการแต่งงานธรรมดา ไม่ใช่การแต่งงานบนผิวดินแบบที่คนทั่วไปเข้าใจ เขาบอกว่าพิธีที่แท้จริงยังไม่เริ่ม และเธอคือผู้ทำให้พิธีนั้นสมบูรณ์ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นลงสู่ท้อง ความหนาวแล่นขึ้นมาที่คอเหมือนงูเลื้อย เสียงลมหายใจประหลาดจากด้านล่างดังหนักขึ้น ดังจนพื้นกระจกสั่นไหวเหมือนกำลังจะพังลง เธอกลัวว่าตัวเองจะร่วงลงไปสู่เมืองที่เธอไม่รู้จัก ร่วงลงไปสู่ผู้เฝ้ามองที่ไม่รู้ว่ามีรูปร่างแบบไหน ชายขอทานกลับจับมือเธอแน่นขึ้น เหมือนเขาไม่กลัวว่ากระจกจะหักเลยแม้แต่น้อย เขายื่นแหวนสีทองเข้ามาใกล้จนเกือบแตะหน้าเธอ แสงจากมันพุ่งเข้าใส่ตาของเธอจนเห็นเป็นเส้นแสงไหลลวนไปมา เธอเริ่มได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง เสียงที่ไม่ใช่เสียงเครื่องจักร ไม่ใช่เสียงลมหายใจยักย้าย แต่เป็นเสียงกระซิบเบาๆหลายเสียงซ้อนกัน เสียงของผู้คนจำนวนมากกำลังพูดชื่อเธอช้าๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงนั้นเข้าไปในหูจนซินเดอเรลล่าแทบหายใจไม่ออก เธอยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงนั้นดังอยู่ข้างในหัวของเธอเอง ดังจนไม่สามารถหนีไปจากมันได้ ชายขอทานก้มลงกระซิบใกล้ข้างหูของเธออีกครั้ง เสียงเขาชัดเจนจนแทรกผ่านเสียงของเมืองใต้ดินทั้งหมด เขาบอกว่าถ้าเธอสวมแหวนนี้ เมืองจะยอมรับตัวตนของเธอทันที ผู้เฝ้ามองจะสงบลง เสียงกระซิบจะหยุด พิธีจะเริ่ม และเธอจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรก ซินเดอเรลล่าหายใจแรง หัวใจของเธอเต้นเร็วเหมือนจะหลุดออกจากอก เมืองใต้ดินเหมือนกำลังรอคำตอบของเธอ เธอมองแหวนที่สว่างจนเหมือนเปลวไฟ เธอมองชายที่เคยเป็นเพียงขอทาน และเมื่อเขาเอ่ยประโยคถัดมา ประโยคที่ทำให้เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบจนชาไปทั้งแขนทั้งขา เธอก็รู้ทันทีว่าไม่มีทางถอยกลับได้อีก เขาบอกว่าแหวนวงนี้ไม่เคยเลือกคนผิด คำพูดนั้นทำให้เลือดในร่างของซินเดอเรลล่าเย็นลงเหมือนถูกแช่ลงในน้ำแข็ง เธอรู้สึกถึงบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ฝ่าเท้า แรงสั่นไหวจากพื้นกระจกแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเมืองใต้ดินกำลังเต้นรอจังหวะสุดท้ายจากเธอ เสียงกระซิบในหัวของเธอทวีขึ้นจนเกือบกลายเป็นเสียงกรีดร้อง แต่ละเสียงต่างเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงเหมือนคนรู้จักกันมานาน เหมือนพวกเขารอคอยเธอมาตลอดชีวิต ซินเดอเรลล่ากัดริมฝีปากจนเลือดซึม ความเจ็บทำให้สายตาของเธอคมขึ้นเล็กน้อย เธอมองชายขอทานด้วยความหวาดหวั่นและตั้งคำถาม เธอถามเขาว่าทำไมถึงต้องเป็นเธอ ทำไมเมืองทั้งเมืองต้องรอผู้หญิงคนเดียว เขาเงียบไปชั่วครู่ เหมือนกำลังเลือกคำตอบที่เหมาะที่สุด หรืออาจเป็นคำตอบที่ทำให้เธอกลัวน้อยที่สุด แต่ในที่สุดเขาก็พูด เขาบอกว่าเมืองนี้ต้องการคนที่เกิดจากแสงและเงา คนที่มีสายเลือดสองโลกในร่างเดียว คนที่อยู่บนเส้นแบ่งระหว่างปาฏิหาริย์และคำสาป และเธอคือคนที่ถูกสร้างมาเพียงเพื่อบทบาทนั้น ซินเดอเรลล่ารู้สึกเหมือนอากาศถูกสูบออกจากปอด เธอพยายามพูดแต่ริมฝีปากกลับไม่ขยับ เขาจับปลายคางของเธอเบาๆ ดวงตาทองของเขาสะท้อนภาพของเธอหลายชั้น เหมือนเธอมีเงาซ้อนอยู่หลายร่าง หลายชีวิต หลายชะตา เขาบอกว่าเลือดของเธอไม่ใช่เลือดมนุษย์ธรรมดา ไม่ใช่เลือดของหญิงสาวที่เติบโตมาในวัง ไม่ใช่เลือดของผู้ถูกทิ้ง แต่เป็นเลือดที่ถูกเลือก เลือดที่ต้องปลุกเมืองนี้ให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง ซินเดอเรลล่าส่ายหัวแรง เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่กระจกใต้เท้ากลับขยับตามร่างของเธอเหมือนมันมีชีวิต เหมือนมันไม่ต้องการให้เธอหนีไปไหน ลมจากเมืองใต้ดินพัดขึ้นมาพร้อมเสียงครางต่ำๆ เสียงที่ฟังดูเหมือนคนกำลังรอคำตอบสุดท้ายจากเธอ ผิวหนังของเธอรู้สึกถึงแรงสั่นที่ไต่จากพื้นขึ้นมาตามขา อุ่นขึ้นทีละน้อย เหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังแตะต้องเธอ ชายขอทานยื่นแหวนเข้ามาใกล้ขึ้นอีก แสงจากแหวนพุ่งสู่ดวงตาของเธอจนโลกทั้งใบเริ่มหมุน เธอเห็นภาพซ้อนกันหลายภาพในหัว เห็นเด็กทานกล้องให้ในเปล เห็นมือบางยื่นมาหยิบเด็กคนนั้นออกไปจากวังกลางดึก เห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหนีในป่าเหมือนถูกไล่ล่า เห็นปราสาทใต้ดินที่ยังสร้างไม่เสร็จ เห็นชายคนหนึ่งสวมผ้าคลุมสีดำสนิทยืนอยู่ในห้องโถงมืด และเห็นใบหน้าของเด็กทารกค่อยๆแปรเปลี่ยนจนกลายเป็นหน้าเธอเอง เธอสะดุ้งจนตัวสั่น เขากระซิบใกล้ใบหูเธออีกครั้ง เสียงเขานุ่มจนเหมือนกล่อมให้หลับ แต่เนื้อหาของมันกลับทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ เขาบอกว่าเธอไม่ได้ถูกทิ้งในคืนงานเต้นรำ แต่เธอถูกส่งกลับไปยังที่เดิมที่เธอจากมา เขาบอกว่าผู้ชายที่ทิ้งเธอไม่ใช่คนรัก แต่เป็นคนที่พยายามปกป้องตัวเองจากคำสาปที่เธอแบกอยู่ ซินเดอเรลล่าเบิกตากว้าง โลกทั้งใบของเธอกลับตาลปัตรในทันที อกของเธอแน่นจนเจ็บเหมือนถูกบีบจากภายใน เสียงกระซิบจากเมืองใต้ดินดังขึ้นพร้อมกัน ดังจนเหมือนกำแพงอากาศกำลังสั่นตามจังหวะ ชายขอทานยกมือเธอขึ้น วางนิ้วของเธอเหนือแหวนทองที่สว่างเจิดจ้า เขาบอกว่าถ้าเธอไม่ใส่แหวนตอนนี้ เมืองจะตื่นด้วยตัวมันเอง และถ้าเมืองตื่นโดยไม่มีเธอ สิ่งที่อยู่ใต้ดินจะขึ้นมาแทน ลมอุ่นจากด้านล่างพัดแรงจนเธอก้าวถอยไม่ได้อีก เสียงครางจากความลึกก้องดังกว่าเดิม เหมือนมีบางสิ่งใหญ่โตตื่นขึ้นช้าๆ และก่อนที่เธอจะตัดสินใจได้ พื้นกระจกใต้เท้าก็เริ่มแยกออกอีกครั้ง เสียงแตกดังแหลมเหมือนแก้วกำลังจะพังเป็นเสียงเสียง ซินเดอเรลล่าร้องในลำคอเบาๆ เธอพยายามคว้ามือของเขา แต่แสงจากแหวนกลับดูดสายตาของเธอไว้แน่น เขากระซิบอีกประโยค ประโยคที่ทำให้เธอขนลุกทั้งร่าง และทำให้เธอรู้ว่าหนีไม่ได้อีกต่อไป เสียงลมหายใจของซินเดรลล่าหนักขึ้น เหมือนอากาศรอบตัวเริ่มข้นและหนืด เหมือนมันกดทับลงบนไหล่ของเธอทีละชั้น แสงไฟในตรอกแคบกระพริบ คล้ายจะดับลงทุกครั้งที่ชายข้างหน้าเธอขยับเท้า เขาก้าวช้า แต่มั่นคง และน่าแปลกที่ทุกก้าวของเขาทำให้พื้นใต้เท้าซินเดรลล่ารู้สึกสั่นเบา เหมือนโลกกำลังรองรับการเดินของคนสำคัญบางคน เธอเงยหน้ามองชายที่เคยเห็นเป็นเพียงคนจร เสื้อผ้าของเขาเก่าจนสีแทบลอก เส้นผมยาวยุ่ง แต่ขณะที่เขาหันกลับมา แววตาของเขาไม่ใช่ของคนไร้บ้านเลย มันเป็นแววตาของคนที่รู้ทุกอย่าง และซ่อนอะไรบางอย่างไว้ลึกกว่าใครจะคาดคิด เขายิ้ม ยิ้มเบา แต่ยิ้มนั้นทำให้สันหลังของซินเดรลล่าวูบเย็น เจ้าไม่ต้องกลัว เสียงของเขานุ่ม แต่แฝงแรงกดดันบางอย่างที่ไม่อาจมองข้ามได้ ซินเดรลล่าก้าวถอย แต่ส้นเท้าเธอสะดุดกับหินก้อนเล็ก ร่างเธอสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ทำไมท่าน รู้ชื่อฉัน เสียงของเธอเบา สั่นจนแทบฟังไม่ออก ชายคนนั้นไม่ตอบทันที เขาก้มตัวลงเล็กน้อย หยิบเศษกระดาษเก่าที่ปลิวมาติดรองเท้าเธอออกให้ การกระทำนั้นอ่อนโยน แต่ใกล้ชิดเกินไป กลิ่นตัวของชายคนนี้ไม่ใช่กลิ่นสกปรก ไม่ใช่กลิ่นที่คนเร่ร่อนควรมี มันเป็นกลิ่นที่อุ่น สะอาด และคุ้นอย่างประหลาด เหมือนเธอเคยอยู่ใกล้กลิ่นนี้มานานแล้ว ทั้งที่ไม่เคยเจอเขามาก่อน มือเขาแตะปลายรองเท้าแก้วของเธอ นิ้วเขาลูบผ่านขอบรองเท้าอย่างเบามาก เหมือนรู้จักมันดีกว่าเธอเอง ซินเดรลล่ารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นหนึ่งจังหวะ ท่าน รู้จักรองเท้านี้ได้อย่างไร ดวงตาของชายเร่ร่อนค่อยๆช้อนขึ้น แววตาเรียบสงบ แต่ลึกจนเหมือนมองทะลุวิญญาณของเธอ เพราะข้าคือคนที่มอบมันให้เจ้า ลมรอบตัวหยุดนิ่ง เหมือนโลกทั้งหมดหยุดหายใจไปพร้อมเธอ ขนแขนของซินเดรลล่าลุกชัน เธอถอยอีกก้าว แต่เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว ระยะห่างระหว่างทั้งสองหายไปทันที เจ้าไม่คิดเลยหรือว่า เขาเอียงหน้าเล็กน้อย เสียงเขาเบา แต่คมเหมือนมีดเฉือนผ่านอากาศ ชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ย่อมมีทางซ่อนตัวได้แนบเนียนที่สุดเช่นกัน ดวงตาของเขาเปล่งประกาย แสงสลัวกระทบใบหน้าเปลี่ยนความรู้สึกทั้งหมด จากชายยากไร้ กลายเป็นคนที่มีอำนาจเหนือทุกสิ่ง เลือดในกายของซินเดรลลาเย็นวาบ เหมือนน้ำแข็งไหลผ่านกระดูกสันหลัง เธอพยายามเอ่ยอะไรสักอย่าง แต่เสียงไม่ยอมออกมา ชายลึกลับยื่นมือมา วางบนอกตัวเอง แล้วเอ่ยช้า ชัด จนไม่มีสิ่งใดในโลกกลืนคำพูดนี้ไปได้ เจ้าคือเจ้าสาวของข้า ตั้งแต่วันที่ข้าเลือกเจ้า แม้โลกจะคิดว่าเจ้าถูกทิ้ง แต่แท้จริงแล้ว ริมฝีปากเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้ม ที่ทั้งอบอุ่น ทั้งน่ากลัว และทั้งสองความรู้สึกนั้นปะปนกันจนแทบแยกไม่ออก เจ้าเป็นของข้ามานานแล้ว ซินเดรลล่ารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไป ใจเธอเหมือนร่วงลงเหวลึก ลมหายใจติดขัด โลกหมุนเชื่องช้า และเธอไม่แน่ใจเลยว่า สิ่งที่รออยู่ข้างหน้า คือความรอด หรือกับดักที่เธอไม่มีวันหลุดพ้น ต่อจากฉากที่ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ซินเดรลลายืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกอกออกมา สายตาของชายเร่ร่อน หรือชายที่ร่ำรวยที่สุดในโลกยังคงตรึงเธอไว้ เหมือนเธอถูกล่ามด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น แสงไฟสลัวเหนือศีรษะกระพริบ เงาของเขาทอดยาว โอบล้อมเธอไว้เหมือนกรงที่ค่อยๆปิดตัวลง ซินเดรลลากลืนน้ำลาย เสียงที่ออกมานุ่มแต่มั่นคงกว่าที่เธอคาดคิด ถ้าท่านเลือกฉันมานานแล้ว ทำไมต้องซ่อนตัวเป็นคนยากจน คำถามนั้นลอยอยู่กลางความเงียบ ความเงียบที่ยาวพอให้เธอรู้สึกถึงลมเย็นไหลผ่านต้นคอ ชายคนนั้นหายใจเข้าเบาๆ ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้เป็นคำสั่ง แต่เป็นน้ำเสียงของคนที่แบกความอ้างว้างมานาน เพราะข้าต้องการคนที่รักข้าจากหัวใจ ไม่ใช่รักเพราะความมั่งคั่ง ซินเดรลล่าชะงัก ประโยคเดียวทำให้ความตึงเครียดคลายลงทีละน้อย จนสุดท้ายเธอรู้สึกว่าพื้นกลับมามั่นคงอีกครั้ง เขามองรองเท้าแก้วบนเท้าเธอ แววตาเต็มไปด้วยความจริงใจที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อเจ้าถูกทิ้ง เมื่อโลกปิดประตูใส่เจ้า ข้าก็อยากเป็นคนแรกที่เปิดประตูใหม่ให้เจ้า แม้จะต้องซ่อนตัว แม้จะต้องปล่อยให้เจ้ามองข้าว่าเป็นเพียงเงาในตรอกมืด ลมหายใจอุ่นของเขาพาเอาความเศร้าออกมาให้เห็นชัด ความเศร้าที่ซินเดรลล่าไม่เคยสังเกต เธอรู้สึกเหมือนหัวใจค่อยๆอ่อนลง แต่ยังมีความลังเลเล็กๆ แล้วตอนนี้ ท่านต้องการให้ฉันทำอย่างไร เขายื่นมือออกมา มือละแข็งแรง อุ่น แต่ไม่บังคับ แค่เลือกข้า ด้วยใจของเจ้าเอง ไม่ใช่เพราะความรวยของข้า ไม่ใช่เพราะอดีต แต่เพราะเจ้าต้องการก้าวไปข้างหน้ากับข้าจริงๆ ซินเดรลล่ามองมือของเขานาน ลมนิ่งลง ตรอกมืดเหมือนสว่างขึ้นเล็กน้อย เหมือนโลกกำลังรอฟังคำตอบของเธอ เธอสูดหายใจลึก ความกลัวค่อยๆหาย ความหนักของอดีตเบาบางลง สุดท้าย เธอวางมือลงบนมือของเขา นิ้วทั้งสองประสานกันพอดี เหมือนถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน ฉันเลือกเอง และฉันเลือกท่าน ดวงตาของเขาสว่างขึ้น ไม่ใช่แสงของอำนาจ แต่เป็นแสงของคนที่ได้รับสิ่งที่ตามหามานาน เขาดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขน อุ่น ปลอดภัย และต่างจากทุกอ้อมแขนที่ผ่านมา ลมกลางตรอกพัดเบา เหมือนอวยพรให้ทั้งคู่ก้าวต่อ ซินเดรลลาหลับตา ปล่อยอดีตที่เจ็บปวดไว้เบื้องหลัง และเดินสู่อนาคต ไม่ใช่ด้วยความหวังลมๆแล้งๆ แต่ด้วยความจริงที่เธอเลือกด้วยหัวใจ เรื่องราวของหญิงที่ถูกทิ้ง และชายเร่ร่อนผู้ยิ่งใหญ่ จบลงไม่ใช่ด้วยความช็อก แต่ด้วยความเข้าใจ และการเริ่มต้นใหม่ที่งดงามที่สุดในชีวิตของทั้งคู่